ตอนที่สิบหก เริ่มต้นใหม่ สามปีผ่านไป ผมไม่เคยคิดเลยว่าตลอดสามปีที่ผ่านมาที่ผมเป็นเพื่อนกับวายุและยู จะทำให้เราสามคนได้เข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกัน คณะเดียวกัน สาขาเดียวกันแบบนี้ นี่ผมจะสลัดพวกมันออกไปไม่ได้จริงเลยเหรอเนี่ย แต่ก็ยังมีเรื่องดีอยู่อย่างหนึ่ง ผมไม่เห็นวิญญาณอีกเลย ตั้งแต่ย้ายไปอยู่ที่บ้านวายุในตอนนั้น หลังจากเผาศพพ่อแม่เสร็จ ทุกอย่างก็ค่อยๆกลับคืนสู่สภาพเดิม ผมไม่เห็นวิญญาณ ไม่ได้ยินเสียงแปลกๆ ใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขตลอดสามปีที่ผ่านมา กว่าจะเรียนคาบแรก ก็ต้องบ่ายอะ ทำไมพวกมึงรีบมากันแต่เช้าเลยวะ ยูเริ่มโวยวายทันทีที่เห็นตารางเรียนของตัวเอง กูไม่อยากอยู่หอ เปลืองค่าไฟ ผมตอบเสียงเรียบ กูก็เหมือนกัน วายุเสริมขึ้นทันที แต่มึงสองคนแยกหอกันอยู่ทำไมวะ ไม่คิดจะอยู่ด้วยกันเหมือนตอนม.ปลายเหรอ ก็แต่ละคนมันก็ต้องมีเรื่องที่อยากทำไม่เหมือนกัน จะให้ตัวติดกันตลอดก็ไม่ไหวนะ ผมว่า มึงล่ะว่าไง ไอ้วายุ ก็อย่างที่ไอ้ปุ่นมันว่านั่นแหละ วายุตอบ ผมเหลือบไปมองวายุนิดหน่อย ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าในวันนี้ สีฟ้าสดใส แสงแดดอบอุ่น เป็นวันที่ดูสดใส แต่แล้วสายตาของผมก็ไปหยุดลงตรงภาพบางอย่างที่ร่วงหล่นลงมาจากตึกเรียนสูงด้านหน้า ปุ่น ผึบ ร่างของผมถูกใครบางคนผลักออกไปอย่างแรง ตามมาด้วยเสียงกรีดร้องของผู้คน มึงใจเย็น มองหน้ากูนี่ เสียงของวายุดังใกล้เข้ามา และค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ใบหน้าของผม เสียงกรีดร้องของผู้คนดังระงมไปทั่วทั้งบริเวณ เชี่ยเอ้ย มีคนโดดตึกตกลงมาว่ะ ผมหันไปมองร่างหญิงสาวที่ตกลงมาจากชั้นยี่สิบของตึกเรียน ร่างนั้นกระตุกอย่างรุนแรง เลือดไหลทะลักออกมาจากปากและจมูก ดวงตาเบิกโพลง ล่องลอย และเหมือนจะจ้องมองมาที่ผม มือของเธอค่อยๆยื่นออกมาราวกับมีบางอย่างที่ต้องการส่งต่อ ผมยื่นมือไปรับไว้แต่โดยดี มันคือจี้รูปมีดผ่าตัดสลักตัวอักษร วาย แอล โอ อีกแล้ว และทันใดนั้นเธอก็ได้สิ้นใจในวินาทีต่อมา ยูรีบเข้าไปตรวจเช็คลมหายใจก่อนจะส่ายหน้าอย่างหนักใจ ไม่หายใจแล้วว่ะ ผมยืนอยู่กับที่รู้สึกเหมือนกับขยับตัวไม่ออก ความรู้สึกชาแล่นไปทั่วร่าง จู่ๆก็มีแรงดลใจให้ผมเงยหน้าขึ้นไปมองบนดาดฟ้าของตึกนั้น และผมก็เห็น ผู้ชายคนหนึ่งรีบหลบหนีไปทันทีที่เห็นว่าผมเงยหน้าขึ้นไปมองเขา ฆาตกรแน่ๆ และต้องเป็นคนเดียวกับที่ฆ่าพ่อแม่ของผม เสียงไซเรนดังมาไกลๆ ตามด้วยเสียงรถตำรวจที่แล่นเข้ามาจอดตรงบริเวณที่เกิดเหตุ พวกเราสามคนถูกเรียกให้ไปให้ปากคำในฐานะพยาน คุณตำรวจครับ จี้นี่ผู้เสียชีวิตยื่นมาให้ผมก่อนจะสิ้นใจครับ แล้วผมก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งอยู่บนดาดฟ้าด้วยอะ พอเขาเห็นผมเขาก็รีบหนีเลยครับ ผมคิดว่าเขาอาจเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะไม่ปล่อยเรื่องนี้ไปแน่นอน ไว้ใจพวกเราได้ ไว้ใจได้หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆ ผมก็บอกไปหมดแล้วทุกอย่าง เรื่องราวกินเวลานานจนผมไม่ทันเข้าเรียน พวกเขาจึงตัดสินใจแยกย้ายกันกลับหอ วายุขับรถมาส่งผมก่อนที่จะขับกลับไป ทันทีที่ผมเข้าห้องก็รู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง มีบางอย่างเดินอยู่ในห้อง ผมชำเลืองมองรอบๆอย่างระวัง ร่างนั้นก็หายไปในพริบตา ผมจึงเดินไปที่ประตูห้องแล้วพูดเสียงเรียบ ไม่ว่าอะไรที่อยู่ในห้องนี้ เจ้าของห้องไม่อนุญาตให้เข้ามา เชิญออกไปด้วยครับ สิ้นเสียง ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านตัวผมออกไปในทันที ผมปิดประตูแน่นหายใจเข้าออกลึกๆเมื่อรู้ตัวว่าความสามารถในการเห็นวิญญาณของผมกลับมาอีกแล้ว แม้มันจะยังเป็นแค่เงาดำไม่ชัดเจนก็เถอะ ตกกลางคืน ญี่ปุ่นที่หลับไปแล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ในความฝันเขาเห็นภาพเหตุการณ์เมื่อเช้าอีกครั้ง นักศึกษาหญิงผู้เคราะห์ร้ายเดินเข้ามาหาในสภาพที่เลือดโชก แขนขาผิดรูป คอหัก ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเลือด น้องจะช่วยพี่จับฆาตกรมาลงโทษใช่ไหม น้องคือความหวังสุดท้ายของพี่แล้วนะ ช่วยพี่ด้วย ผมจะช่วยพี่ยังไง คนที่ฆ่าพี่คือ อึก อึก เอื้อ ญี่ปุ่นรีบเดินเข้าไปหาเธอ แต่ในทันทีนั้น เธอก็อาเจียนเป็นเลือดใส่หน้าเขาเต็มๆ ชายหนุ่มผงะถอยหลัง ใช้มือทั้งสองข้างที่เปื้อนเลือดขึ้นมาลูบเลือดที่ใบหน้าออกอย่างตกใจ ก่อนจะเงยหน้าขึ้น และในวินาทีนั้นเอง เธอก็พุ่งเข้ามาหาเขาเต็มแรง ญี่ปุ่นจึงสะดุ้งตื่นในทันที ลมหายใจหอบแรง หน้าอกกระเพื่อมรุนแรงไปตามจังหวะหัวใจ เสื้อยืดนอนเปียกชุ่มด้วยเหงื่อ เขาหลับตาลงช้าๆ เพื่อสงบสติอารมณ์ของตัวเอง แต่เขาไม่รู้เลยว่า ตู้เสื้อผ้าที่เปิดแง้มไว้ เผยให้เห็นดวงตาคู่หนึ่งที่กำลังจ้องมองมายังเขาอย่างไม่ละสายตา บนหลังตู้ปรากฏร่างของใครบางคนนั่งห้อยขาแกว่งเบาๆมองเขานิ่ง ที่ระเบียงผ้าม่านไหวเบาๆด้วยแรงลม เผยให้เห็นเงาร่างของอีกคนยืนอยู่ข้างนอกกำลังมองเข้ามาในห้องเงียบๆ นักศึกษาใหม่สินะ อย่าทำให้เขาตกใจล่ะ เดี๋ยวจะโดนไล่ออกไปอีก ลืมไปหรือเปล่าว่าพวกเราอะอยู่ห้องนี้มานานแล้ว ขนาดพระยังไล่ไม่ออกเลย เอาน่า เด็กนี่ก็ดูเป็นเด็กดีนะ พวกเราก็อย่าเพิ่งหลอกเขาเลย เสียงของดวงวิญญาณที่กำลังสนทนากันอยู่นั้น ไม่รู้เลยว่าญี่ปุ่นได้ยินด้วย เขายังไม่ได้หลับสนิท แค่เพียงหลับตาลงเฉยๆเท่านั้น พวกเราน่ะไม่เท่าไหร่หรอก แต่ตัวแม่นี่สิ ไม่รู้ว่าวันดีคืนดีจะออกมาขับไล่เด็กนี่ไปเมื่อไหร่ ช่วยเท่าที่พวกเราช่วยได้ก็แล้วกัน อืม เสียงสนทนาเหล่านั้นที่ผมได้ยิน มีเพียงเสียงของวิญญาณผู้ชายกับผู้หญิงสองตนเท่านั้น แต่ผมก็หวังว่าพวกเขาจะทำอย่างที่พูดไว้ สำหรับผมแล้วขอแค่อยู่กันแบบอยู่ใครอยู่มันก็พอ ติ๊ง เสียงแจ้งเตือนข้อความดังขึ้น ก่อนจะเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ ผมก็กระแอมกระไอหนึ่งที เพื่อส่งสัญญาณให้ดวงวิญญาณที่ยังอยู่ในห้องรับรู้ว่าผมกำลังจะตื่น ลืมตาขึ้นมาก็ไม่พบกับอะไรแล้ว ผมจึงรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูข้อความ วายุภักษ์ ปุณ เยลกับอาที่พวกเราเจอตอนรับน้องทักมาหา อยากให้พวกเราไปอยู่เป็นเพื่อนพวกมันซ้อมเดือนคณะที่มหาวิทยาลัยอะ มึงไปกับกูมั้ย ผมจึงตอบกลับไปว่า ตอนนี้เนี่ยนะ อืม ขอถามอีกที ตีหนึ่งเนี่ยนะ อืม มีรุ่นพี่อยู่ด้วยอะ เห็นบอกว่าซ้อมแค่วันนี้วันเดียว เอาให้ได้เลย จะได้ไม่ต้องไปซ้อมอีก เออเออ ชวนไอ้ยูไปด้วยล่ะ ถ้าไม่ได้นอนก็ต้องไม่ได้นอนทุกคน โอเค เดี๋ยวกูไปรับที่หอนะ อืม หลังจากคุยกันเสร็จผมก็รีบลุกไปเปิดไฟห้อง แล้วเตรียมข้าวของให้เรียบร้อย โชคยังดีที่พรุ่งนี้ไม่มีเรียน ไม่อย่างนั้นน่ะคงยุ่งแน่ ว่าแต่เยลกับอานี่ใครนะ ผมจำหน้าแทบไม่ได้แล้วอะ เยล ทายาทคนเดียวของเจ้าของโรงแรมชื่อดังแถบภาคเหนือ เป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันผมสีทอง ผิวขาวจัด จมูกโด่งได้รูปตามแบบฉบับชาวยุโรป รวมถึงรูปร่างสูงโปร่ง ยิ่งตอกย้ำความเป็นลูกครึ่งจนเกินจะปิดบัง ถ้าไม่บอกว่าเป็นคนไทยก็คงไม่มีใครเดาได้ คนที่เห็นมักคิดว่าเป็นชาวต่างชาติเต็มตัว อา ทายาทเจ้าของคลับชื่อดังในกรุงเทพที่เบื่อความวุ่นวายในเมืองหลวง จึงย้ายมาเรียนมหาวิทยาลัยแถบภาคเหนือ เขาตั้งใจจะใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่หวือหวา แต่เมื่อมาเรียนที่นี่ก็พบว่าความเงียบสงบที่ฝันไว้แทบไม่มีอยู่จริง ชายหนุ่มผิวแทนเล็กน้อย ใบหน้าคมเข้ม ผมสีน้ำตาลประกายเทา ทำให้เขาเป็นที่จับตามองจนถูกคัดเลือกให้เป็นเดือนคณะโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ หมดกันชีวิตที่หวังว่าจะธรรมดา กลับต้องเข้าวังวนเดิมอีกครั้ง ก๊อกก๊อกก๊อก ผมรีบเดินไปเปิดประตูทันที มาไวเหมือนกันนะเนี่ย มันแน่นอนอยู่แล้ว ไปกันเลยไหม เอาสิ เอิ่ม แต่แป๊บนึงนะ ยังไม่ทันได้ก้าวออกไปจากห้อง วายุก็รีบเอามือกันผมไว้ก่อน จากนั้นเขาก็เดินผ่านผมเข้าไปในห้อง มีอะไรหรือเปล่า ผมถามพลางเดินตามหลังกลับเข้าไป วายุมองออกไปที่ระเบียง แล้วหันไปมองบนหลังตู้เสื้อผ้า จากนั้นจึงเปิดตู้เสื้อผ้าของผมออก มีอะไร ผมเอ่ยถามอีกครั้ง แต่เขาไม่ตอบ เพียงแค่ปิดตู้เสื้อผ้าให้สนิทเหมือนเดิม ตู้เสื้อผ้า ปิดให้ดีๆหน่อยสิ อืม รู้แล้ว ไปกันได้หรือยังเนี่ย ปุ่น วายุเรียกชื่อผมก่อนจะจับมือผมแล้วจูงให้นั่งลงบนเตียง ส่วนเขายืนประจันหน้ากับผม ว่า นายอยู่ในห้องนี้ มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าอะ ก็ไม่นะ ว่าแต่ทำไมกลับมาพูดห่างเหินกันอีกแล้วล่ะ ที่ผ่านมานายก็หลุดพูดคำพวกนี้กับเราตลอดเลยนี่นา ถ้ายังไม่ชินก็กลับไปพูดแบบเดิมก็ได้นะ นายกับเราน่ะ ผมที่ได้ยินดังนั้นก็ถึงกับกลืนน้ำลายลงคออย่างฝืดๆ มันก็จริงอย่างที่วายุว่าตั้งแต่รู้จักกันผมก็เผลอแทนตัวเองว่าเรา แล้วก็เรียกวายุว่านาย อยู่บ่อยครั้งเลยล่ะ แต่ไม่คิดเลยว่าเขาจะใส่ใจขนาดนี้ ทุกครั้งที่รู้สึกว่าการพูดแบบนั้นดูห่างเหิน ผมก็มักจะรีบเปลี่ยนคำพูดโดยอัตโนมัติ ไม่คิดว่าครั้งนี้วายุจะยอมให้ผมพูดอย่างที่รู้สึกจริงๆ ไอ้การที่ต้องพูดคำหยาบอะ มันก็ฝืนผมมาตั้งสามปีเลยล่ะ ถ้าพูดแบบนี้กับคนอื่น มันไม่ห่างเหินไปหน่อยเหรอ ที่ผ่านมาเนี่ย นายก็หลุดพูดกับเราแค่คนเดียวไม่ใช่เหรอ กับไอ้ยู นายก็พูดกูมึงได้ปกตินี่ เออ นั่นสิ เอาเป็นว่าพูดกับเราคนเดียวก็ได้ คนอื่นๆก็พูดเหมือนเดิม ถึงยังไงอะ นายก็ทิ้งความเป็นลูกผู้ดีไม่ได้อยู่แล้วนี่นะ พูดจบ วายุก็เอามือมาขยี้หัวผมจนยุ่งเหยิงไปหมด เขาชอบเธอจ้า ผมที่ได้ยินเสียงบางอย่างดังแว่วมา ก็ชะงักไปในทันที นายได้ยินเหรอ อะไรเหรอ ได้ยินอะไรเหรอ ผมตีหน้าซื่อถามกลับ เปล่า ไม่มีอะไรอะ ไปกันเถอะ เออ เออ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับตอนที่สิบหก หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ทุกคนสามารถส่งกำลังใจมาให้ด้วยการกดติดตาม กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งกันได้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดนิยายตอนต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ